3คำถามที่ทำให้เจอตัวคุณที่ใช่นะคะทุกคนข้อแรกเรื่องของการที่คุณนะลองหาความสุขของตัวเองให้เจออะไรที่เราทำแล้วอยู่กับมันได้นานนาน happy ตลอดที่ได้ทำมันนะคะเอาความสุขเป็นที่ตั้งก่อนนะข้อที่2คือเรื่องของการที่ใครก็ตามที่เดินชอบมาถามคุณเรื่องนี้ถามประจำเดินแล้วบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วคิดถึงคุณจังเลยเรื่องนี้นะอยากจะแบบสงสัยแล้วก็อยากถามคุณอันนั้นขอให้เป็นเรียกว่าเบาะแสแล้วกันเนาะไปเรียกว่าเป็นเบาะแสในการที่คุณอาจจะเจอตัวคุณที่ใช่นะคะข้อที่3นะเรื่องของการที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรก็ตามอย่าหลงลืม ที่เราทำมาเป็น10 ปีเพราะเพียงแค่อยากจะหนีห่างออกจากมันอยากจะย้ายตัวเองออกจากสิ่งนั้นนะคะ ให้แค่เราทบทวนดูว่าอะไรที่เราเก่งทำมาเป็น10 ปีหลับตาแล้วพูดได้หมดเลยทำได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องไป search หาโดยที่ไม่ต้องไปค้นแล้วอันนั้นขอให้หยิบนำมาแล้วลองไปหาวิธีการในการทำสิ่งนั้นใหม่ เช่นการทำบนออนไลน์การสอนผู้คนกับสิ่งที่เราทำเป็นเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแบบโอ้โหเป็น10 ปี20 ปีแล้วอย่างเงี้ยให้มาเปลี่ยนเอาแค่วิธีการที่คุณเอาไปใช้ดีกว่านะคะนะและ3ข้อนี้คุณลองทบทวนดูข้อที่1คือเรื่องของความสุขที่คุณได้ทำมันอยู่กับมันและ happy มากๆข้อที่2คนมาถามคุณเยอะๆนะเรื่องนั้นๆให้เป็นเบาะแสข้อที่3คือเรื่องของการที่คุณนะเป็นผู้เชี่ยวชาญทำมาเป็น 10-20 ปีหลับตาพูดได้เลย3ข้อนี้ คุณมีโอกาสเจอตัวคุณที่ใช่และถ้าใครยังสับสนนะคะถ้าใครยังรู้สึกว่า งงๆอยู่ยังไม่เห็นตัวเองหรือยังไม่มั่นใจทักมาหาพี่นุ่นนะคะพี่นุ่นมีคอร์ส personal branding สำหรับที่คนกำลังอยากค้นหาว่าคุณนะคะอยากจะทำแบรนด์อะไรอยากจะสร้างตัวตนแบบไหนอยากจะมีจุดยืนบนโลกออนไลน์ได้ยังไงนะคะทุกคนพี่นุ่นพร้อมจับมือคุณทำทันทีและถ้าทำไม่ได้พี่นุ่นจะไม่ปล่อยมือคุณเด็ดขาดนะคะถ้าใครสนใจทักเข้ามาใน inbox นะคะคอร์ส personal branding นะคะเหมาะสำหรับคนเริ่มต้นและยังหาตัวเองไม่เจอนะจ๊ะทุกคนถ้าไงทักมาแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้พี่นุ่นไปก่อนบ๊ายบาย